พอที่จะเสนอแนะในการปฏิบัติอย่างไรบ้างโดยเฉพาะเกี่ยวกับหลักทางอภิธรรมที่ศึกษามาแล้วสำหรับหลักทางอภิธรรมนี่นะก็ไม่มีอะไรจะเสนอแนะนี่ครับนอกจากว่าเราศึกษาพระอภิธรรมสังคหะเนี่ยก่อนอื่นต้องปลูกฉันทะให้แรงไม่ฉะนั้นจะเกิดความท้อแท้แล้วกลางคันทอดทิ้งไปเสียสองต้องขยันท่อง สามต้องขยันอ่านเมื่อขยันท่องขยันอ่านและมีฉันทะแล้วเราก็รู้เรื่องเอง ให้เรียนถึงบริเฉท6ก็ท่านก็รู้เรื่องครับไม่ลำบากเลยอภิธรรมยากนะบริเฉทต้นๆ1 2 3 3ปริเฉทนี้ออกปริเฉท4อีกปริเฉทหนึ่งวิถีสังหะ4ปริเฉทนี้น่ะถ้าท่านเข้าใจเสร็จแล้วนะ ต่อไปเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากจริงๆอ่ะ อ่านด้วยตัวเองก็ได้รู้เรื่อง ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยอ่านด้วยตัวเองก็ได้อ่านคำอธิบายด้วยตัวเองก็รู้เรื่องแล้ว ลงทุนแค่4ปริเฉทแรกนั่นเองอ่ะขยันท่องขยันอ่านหน่อยเท่านี้เองรู้เรื่องง่าย ง่ายครับกุญแจดอกสำคัญอยู่ที่4ปริเฉทนี้ พอพ้น4ปริเฉทแล้วง่าย จะไปยากอีกทีก็ขึ้นมหาปัฏฐานนี่ยากปัจจัย24เนี่ยยาก ยากแล้วปริเฉท8เนี่ยยากหน่อยขึ้นมหาปัฏฐานปัจจัย24เนี่ยยากเพราะตัวเลขมันเยอะเข้าต้องจำถ้าปริเฉท4พื้นฐานไม่ดีมาก่อนแล้วเรียนปริเฉท8ไม่รู้เรื่องเลยเรียนแล้วก็ เบื่อหน่ายทีเดียวเพราะไม่รู้เรื่องเราจะเรียนรู้เรื่องต้องทำพื้นฐานให้ดีซะก่อนมันก็ตอกเข็ม4ปริเฉทตั้งแต่1ถึง4เนี่ยเหมือนเป็นเข็ม4ดอกเข็ม4ดอกนี่ตอกแน่นแล้วตึกไม่พังรับรอง ครับเข้าใจเรียนยิ่งเรียนยิ่งสนุกเนี่ยพอยิ่งเรียนยิ่งสุขุมลุ่มลึกยิ่งสุขุมลุ่มลึกแล้วก็ยิ่งภาคภูมิใจว่าเรารู้มากรู้หลักมากใครมาไล่เราไม่มีจนในปริยัติเราเต็มเต็มทุงเอาหลักการเอาสภาวะมาจับไล่เราไม่มีจนรับรองประเทศธรรมะคู่เทศคู่อยู่ไหนผู้ที่เป็นปรวาทีของเราเจ๊งที่นั่นรับรองจริงๆถ้าเรามีความเข้าใจในหลักอภิธรรมดีแล้วแล้วก็สภาวะรวมอยู่นั้นทั้งหมดนี่ครับ